สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาลอง นะคะทำแบบฝึกหัดนะ ทำแบบฝึกหัดเล็กๆนะ ซึ่ง แบบฝึกหัดชุดนี้นะคะมันเกี่ยวข้องกับตาราง personal pronoun นะคะตาราง personal pronoun นะ ตารางนี้ก็คือ คำนามที่ใช้เรียกแทนตัวบุคคลนะคะ นะ ich แปลว่าฉันนะคะ mich ก็แปลว่าฉัน mir ก็แปลว่าฉันเหมือนกันนะส่วน mein แปลว่าของฉันนะคะ ช่องนี้เรายังไม่ต้องดูนะคะเพราะว่ามันยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ โอเค เราให้มันดู3ช่องก่อนช่องแรกนะคะเราเรียกว่า ช่อง nominative หรือช่อง ประธานนะคะช่องนี้นะคะช่องแรกนะคะช่องตัวหนังสือสีดำเนี่ยนะ โอเคส่วนช่องตัวหนังสือสีเขียวนี้เราเรียกว่าช่องอะไรคะ ช่อง accusative หรือกรรมตรง นะช่องกรรมตรง ส่วนช่องที่ตัวหนังสือ สีม่วงนะคะช่องที่3นะเราเรียกว่าช่องกรรมรอง นะ กรรมรองจะอยู่ช่องนี้นะคะช่อง ตัวหนังสือสีม่วงนี้นะคะ โอเค ทีนี้ เรามาดูวิธีการนะ ว่าเราจะ เลือก ใช้ คำตอบนะเลือกจะดูยังไงว่าจะตอบอะไรนะคะวิธีการดูง่ายๆมากง่ายมากๆเลยนะคะ ข้อที่1นะคะฝั่งขวามือเรามาดูช่องฝั่งขวามือกันนะคะ อุ้ยทำไมมันไม่ติดทำมาแล้ว โอเค ข้อที่1ขยายหน่อย Ich helfe พุงพุงพุงแล้วก็ในวงเล็บมีคำว่า er ให้เรานะคะ er ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ย er ตัวนี้แปลว่า เขานะคะเขาที่แปลว่าผู้ชายนะ เขาผู้ชายนะ แปลว่าเขาผู้ชาย Ich แปลว่าฉันใช่ไหมคะ หลายคนรู้แล้ว Ich แปลว่าฉันนะ helfe helfe ตัวนี้เป็นคำกริยานะคะ เป็น verb นะคะ เป็นคำกริยาแปลว่าอะไรคะ ช่วยเหลือนะคะ แปลว่าช่วยเหลือ verb เป็นคำกริยาที่แปลว่าช่วยเหลือนะคะ มาจากคำว่า helfen นะ มาจากคำว่า helfen Ich คือประธานนะคะ Ich ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ประโยคนี้ ich คือประธานเห็นไหมคะนี่มันก็คือ ich ตัวนี้นั่นเองนะ นี่ประธานเห็นไหมมันอยู่ช่องประธาน ในประโยคนี้ ich ก็คือประธาน ประธานของประโยคก็คือ ich นั่นเองนะ ประธานของประโยคก็คือ ich นะ helfe ก็คือคำกริยานะคะ เป็น verb นะคะ เป็นคำกริยา verb แปลว่าคำกริยานะคะ verb แปลว่ากริยานะ โอเค ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนมาตอบนะ ให้เราสังเกตดูคำกริยานะคะคำกริยาในภาษาเยอรมันเนี่ย บางครั้งเขาจะกำหนดมาว่าใช้กับ accusative เท่านั้นนะ บางครั้งกำหนดมาว่าใช้กับ dative เท่านั้นนะ หรือบางครั้งเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทั้ง accusative และ dative เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคำกริยานั้นเป็นคำกริยาตัวไหนนะคะ อย่างในตัวอย่างข้อที่ 1 นี้นะคะคำกริยา helfen นะ helfen บังคับให้ใช้กับ dative นะ อันนี้เป็นบังคับไว้เลยนะคะ เขาบังคับไว้เลยนะ บังคับว่าจะต้องใช้กับ dative เท่านั้น คุณห้ามใช้กับ accusative นะ คุณต้องใช้กับ dative เท่านั้นนะ เห็นไหมครูกี้ mark ไว้ให้แล้วเนี่ยนะ ตัวนี้แอบบอกไปไว้ให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเติมอะไรให้เรามาดูที่ er ด้วยนะ er เรามาวงเหมือนเดิม er ต่อมา helfe helfe มันก็คือ helfen ให้ใช้กับ dative ใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูช่อง dative นี่ เราก็มาดูช่อง dative นะ อันนี้ก็ช่อง er นะ ทีนี้ตรงที่มันตัดกันให้เอาตรงนั้นมาเติมใช่ไหมเหมือนเดิมนะ ช่องที่มันตัดกันให้เอามาเติม นี้ก็จะใส่ ihm ใช่ไหมเนี่ยนะคะ ให้ใส่ ihm ลงไปแค่นั้นเอง ไม่งงนะคะ ต่อมาดูข้อที่2นะคะ Ich sehe ich sehe พุงพุงพุง er er มาอีกแล้ว ฉันเห็นเขา ไอ้คำว่าเขาเนี่ย เราจะเอาอะไรมาเติมเขานี่แปลว่าเขามันมีตั้ง3ตัวนะมี er มี ihn มี ihm นะ ให้เรามาดูคำกริยาที่ ในคำกริยาในประโยคนะคะ นี่ sehe sehe มาจากคำว่า sehen นั่นเอง verb sehen นะคะ verb sehen บังคับให้ใช้กับ accusative นะอันนี้จำไว้เลยนะคะทุกคน verb sehen บังคับใช้กับ accusative เท่านั้นนะ accusative เท่านั้นนะเห็นไหมแอบ เขียนมาให้แล้วข้างล่างเพราะฉะนั้นให้เรามาดูช่อง accusative ใช่ไหมคะ accusative นี่ จืด ช่องที่มันตัดกันก็คืออะไรคะคือ ihn ให้เราเอา ihn มาเติม เสร็จแล้ว ง่ายมากนะ ช่องนี้ตอบ ihn นะคะ Ich sehe ihn นะฉันเห็นเขา ข้อที่1 Ich helfe ihm บางคนงงอะไรเดี๋ยว ihm เดี๋ยว ihn นะ สรุปก็คือให้เราดูคำกริยานะคะในประโยคนะว่า คำกริยา บังคับให้ใช้กับช่องใด มันจะมีอยู่แค่2ช่องก็คือช่อง accusative กับ dative มีอยู่2ช่องแค่นี้ภาษาเยอรมันนะอย่าไปคิดเยอะ แค่นั้นเองนะ เอาอีกรอบนะช้าๆ เราจะรู้ว่ามันจะเติมอะไรเนี่ยเดี๋ยว ihm เดี๋ยว ihn โอ้งงบางคนงงเอาอีกรอบนะคะให้ดูว่า คำกริยาเนี่ย เขาบังคับให้ใช้กับช่องไหนแค่นั้นเอง ข้อที่1บังคับให้ใช้กับ dative นะเราก็มาดูช่อง dative นะ เราก็ดูช่อง dative มันก็ต้องเป็น ihm ใช่ไหม ส่วนข้อที่2 Ich sehe ihn นะ verb sehen นะบังคับให้ใช้กับ accusative เราก็มาดูช่อง accusative นะ มันก็คือ ihn นะไม่งงนะคะมีแค่นั้นเอง โอเค แป๊บหนึ่งนะขอลบแป๊บหนึ่ง นะแค่นั้นเอง ทีนี้เวลาที่เราออกเสียงเนี่ย บางคนเนี่ยออกเสียงผิด นะคะ บางคนออกเสียง ihm เป็น ihn ออกเสียง ihn เป็น ihm นะ วิธีการออกเสียงนะคะอันนี้คือแบบละเอียดมากเลยนะอันนี้สอนแบบละเอียดมากนะให้ดูตัวท้ายมันนะคะมันสะกดเหมือนกันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ M ก็คือเปรียบเสมือนมอม้าใช่ไหมคะอันนี้ก็จะอ่านว่า ihm นะคะอันนี้อ่านว่า ihm นะ ส่วนข้อที่2เนี่ย มันสะกดด้วยตัว n เห็นไหมคะตัว n ก็คือนอหนูใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็จะอ่านว่า ihn นะคะ ข้อแรกข้อ ข้างบน ich helfe ihm ส่วนข้อ2 ich sehe ihn โอเคนะคะ ไม่งงนะคะ นี่คือหลักการง่ายๆนะคะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะคะในการเรียนภาษาเยอรมัน ต่อมาเรามาดูข้อที่3นะคะ Ich gratuliere พุงพุงพุง sie gratuliere แปลว่าอะไรเอ่ย gratuliere แปลว่า แสดงความยินดีนะคะหรืออวยพรนะอันนี้แปลว่าแสดงความยินดี หรืออวยพร นะคะ gratuliere มาจากคำว่า gratulieren นะผันตาม ich ก็เลยต้อง ตัด an ทิ้งแล้วก็ใส่ a เข้าไปแค่นั้นเองนะเนี่ยเห็นไหม ไม่ยากนะคะแค่นั้นเอง ทีนี้ gratuliere เหมือนเดิมนะคะ gratuliere บังคับให้ใช้กับ dative นะคะบังคับให้ใช้กับ dative นี่ แอบเขียนมาให้แล้วนะคะ เราก็มาดูช่อง dative เลย อ้าว dative ก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะช่องกำ รองนี้นะคะกำรอง นี่ ช่องนี้คือช่อง dative นะคะช่องกำรอง dative กับกำรองนี่มันอันเดียวกันนะคะอย่าสับสนนะคะถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่ากำรองถ้าเป็นภาษาเยอรมันเราก็เรียกว่า dative นะช่องมันคือช่องเดียวกันมันคือตัวเดียวกันนะคะ ทีนี้ ข้อ 3 เนี่ย ในวงเล็บเขาให้คำว่า sie มา ซึ่งเป็น C ตัวเล็กนะ เรามาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ มี C ทั้งหมด 3 ตัว C นี่ตัวที่ 1 C ตัวที่ 2 แล้วก็ C ตัวที่ 3 นะ C ตัวที่ 3 นี่เราตัดไปได้เลยมันไม่ใช่แล้วเพราะมันเป็น C ตัวใหญ่นะคะ มันขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่ 2 ตัวนะคะ C ตัวแรกนะคะ ที่แปลว่าหล่อนนะ ที่แปลว่าหล่อน หมายถึงผู้หญิงนะคะ กับ C ตัวที่ 2 ที่แปลว่าอะไรเอ่ย ที่แปลว่าพวกเขาทั้งหลาย พวกเขาทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นคำตอบนี้สามารถตอบได้สองคำตอบก็คือ ihr ถ้าในที่นี้หมายถึงเป็นผู้หญิงคนเดียวนะ สมมุติเขามีรูปประกอบเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงยืนคนเดียวเราก็ต้องใส่ ihr แต่ถ้าเขาสามในรูปมันมีบุคคลหลายคนเนี้ยเราก็ต้องใส่ ihnen นะคะ ihnen ihnen นะ โอเค ตามทันไหมเอ่ย หวังว่าทุกคนคงทันนะคะ อ้าว นะ ข้อนี้ตอบได้สองคำตอบคำตอบว่า ihr กับ ihnen ihnen นะคะ โอเค ต่อมาข้อที่ 3 ขอลบแป๊บนึง อ้าว ข้อ 3 ไปแล้วพูดผิด sorry เอามาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 Es gehört พุงพุงพุง wir นะในวงเล็บมี wir มาให้ wir ที่แปลว่าอะไรคะ พวกเรา เรามาวงไว้ก่อนเลย wir นี่ wir ที่แปลว่าพวกเรา อ๋อ นะ wir ที่แปลว่าพวกเรานะ นี่ทำไม so gehört มาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ gehört ตัวนี้ มาจากคำว่า gehören นะคะ มาจากคำว่า gehören Gehören แปลว่า เป็นเจ้าของนะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ แสดงว่าเป็นเจ้าของ Es gehört wir มันเป็นของพวกเรานะ มันเป็นของพวกเรานะ โอเค ทีนี้มันผันตาม s ใช่ไหมเนี่ย มันผันประธานในที่นี้ก็คือ s ถูกไหมคะ เราก็ตัด an ทิ้ง แล้วก็เติม t ลงไปก็จะเป็น gehört นะ เข้าใจไหมเอ่ย นี่ แค่นั้นเอง ต่อมา ทีนี้ verb gehören เนี่ย gehören เขาบังคับให้ใช้กับ dative ใช่ไหมคะ นะ อันนี้แอบเขียนมาให้แล้วนะ dative เราก็มาดูช่อง dative โอเค เพราะฉะนั้นคำข้อนี้ก็จะต้องตอบ uns u n s uns das es gehört uns นะ es gehört uns นะ ตอบแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 5มาดูข้อที่ 5 กันนะ Ich schreibe Punkt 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 du Ich schreibe Punkt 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 du นะ เหมือนเดิมนะ ฉันเขียนไปหาเธอ ฉันเขียนถึงเธอนะ ฉันเขียนหาเธอ ประธานในที่นี้คือ ich ใช่ไหมคะ ich ก็คือประธานนะ ประธานตามด้วยกริยา กริยาในที่นี้ก็คือ verb schreiben นะคะ verb schreiben ที่แปลว่าเขียนนะคะ ตัวนี้มันมาจากคำว่า schreiben S C H R E B E N นะคะ schreiben ที่แปลว่าเขียนนะคะ ทีนี้กฎของเขามีอยู่ว่า verb schreiben เนี่ย จะต้องใช้กับ dative เท่านั้นนะ เหมือนเดิมให้เรามาดูช่อง dative นะคะ ช่อง dative ก็คือช่องนี้ใช่ไหมเอ่ย ฉันเขียนถึงเธอนะ ข้อ5ฉันเขียนถึงเธอ ดูนะ dative ของดูคืออะไร เราก็มาดูนะ ดู เราก็มาวงช่องดูปุ๊บ อ้าว ช่องที่มันตัดกันก็คือ dir นะ เราก็ต้องใส่ dir ลงไปนะคะ คำตอบมันคือ dir นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเรามาสังเกตประโยคกันอีกรอบหนึ่งนะ ลองมาสังเกตประโยคดูนะคะ Ich ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ กริยาในที่นี้ก็คือ schreiben นะคะ Ich schreibe dir นะ dir ในที่นี้เป็นกรรมรอง ถูกไหมคะ เป็น dative นะ ตัวนี้ ich ฉันคือประธานนะคะ ประธานเขียนเป็นกริยา dir เป็นกรรมรอง นี่ เข้าใจไหมเอ่ย จะบอกว่า ich schreibe dich ไม่ได้นะคะ ich schreibe dich ไม่ได้ต้อง ich schreibe dir เท่านั้น เพราะว่ากฎเขามีบอกมีว่า verb schreiben จะต้องใช้กับ dative เท่านั้นนะ เราก็ต้องมาดูช่อง dative จะไม่ใช้กับ accusative นะคะ เราต้องดูว่า verb ตัวนั้นนะ ใช้กับช่อง dative หรือช่อง accusative นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ